ถึงกันแล้วนะครับบ่อกัดลังแลนด์ นี่ บรรยากาศดีมากเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันผลงาน โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยโดดโชว์หน่อย โดดโชว์หน่อย มาแล้วเหยื่อตัวเดิมนะครับปลายางหางบั้ง8 เซน เอาขึ้นก่อนนะครับ มาไป มาอีกตัวแล้ว